รู้สึกเสียใจ
เดี๋ยว รับมุกไม่ไม่มีหล่น
รู้สึกเซ็ง คิดว่าจะไหวไหม
ทำไม
top lane
top lane เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีฟาร์ม
<laughs> ใช่ไงเจอสองไง
เจอดาเลียส
กับชินเชา
ชินเจ้าเราชิน คือ
เออ
มาถึงบิน และดาเลียสก็ฟันสรุปเอ็งเอ็งเอ็งจากจากนาเป็นหมา
อ่า จีจีครับ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเลเวลเรานำนะ
อืมอืมเพราะอยู่คนเดียวไม่เคยแย่ง
เฮ้ยรู้สึกว่าเราสก ทีมเรามี skin สีชมพูสองคน
เป็นเลี้ยว
ฮัลโหล
ของมัน
ฮะ
ไอ้ ดาร์กมา ดองดองดอง ดองมาสเตอร์
น้องมัด
ดองมาสเตอร์
น้องจินโลลิคอน
จินไม่โรลี่นะจินมันตัวสูง
เฮ้ยเอาไม่ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้
จินจินจินไม้กระดานไหมอะ
ไม่ไม่แทงใจเลยเนาะไม่แทงใจเลย
<laughs> จินไม้กระดาน
เห็นเอ็ดนี่แบบ
บัต
เห็นเอ็ดนี่ปุ๊บเลยรู้เลย
อืมบัตยัง
ทีม น่าจะมีผู้ชาย
อืมบัตบัตยังใหญ่กว่านะ
บาส บาส
<laughs> บัตยังใหญ่กว่าอีกนะ
บาส ใครคือบาสบาส
เอ้ยไม่ใช่บัตบลอมบลอมพูดผิด
อ๋อใช่ใช่
เอ้านี่ไม่รู้จักบัตเหรอ
รู้จักแต่ปลอม
บัตใกล้ตัวนี้ไงตัว support ตัวใหม่อ่ะ
อ๋อ
เอ้ยออก support ดิ
เอ้ย
มา
ของเราไปฟาร์มนะ แมงมุมขยุ้มหลังคา
มากินปลามากับพุ่งคน
แมวเดินมาโดนแคทโดนแคทฆ่าตายไม่ใช่ เดี๋ยวนะ
เอ้า
อ่า แมงมุมขยุ้มหลังคาแคทเดินมาโดนบอบบี้ฆ่าตายโอเค
อันนี้สรุปเรา mid lane ใช่ไหมเนี่ย กำกำ
ก็บอกแล้วอ่ะ เอ้ย
เจอเซต
ว่าแมงมุมเทพมาก จนมันต้องแดกเลยนั่นน่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยบวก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 
ช่วยมันก่อน ช่วยมันช่วยมันช่วยมันเร็ว ช่วยมันเลยช่วยมัน ถอยเถอะถอยเถอะไม่ต้องช่วยแล้วถอยเถอะ
ไปไม่ถึงไปไม่ทันอ่ะ
คงไม่ทัน
ไม่ทัน จี จี Gaming
โอ้ my god เหนื่อยใจ
อุ้ยไม่ทันว่ะ
พรุ่งนี้โรงเรียนเปิด
รู้สึก
เซ็งอุ้ยอุ้ยตัวอะไรมา
ตายนะตายนะ กลับเข้าป่ากลับเข้าป่า
เดินติดสองเลย เลือดมันยังเต็มอยู่เลยอุ้ย มันยังเต็มอยู่เลย จะโดนแล้วเมื่อกี้
ไปนะ
เออ เออ อัดอัดอัดนี่อัดนี่อัดอย่าอย่าอัด
อัดแล้วเนี่ย
อะไร
อัดแล้วอัดตั้งนานแล้ว
อะไร
อัดแล้ว
ไม่ไม่มีไม่มีการแนะนำรายการเลยเนาะ
อ่าไม่ฮะ
เพียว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 
เรา เราขี้เกียจเราแนะนำ
ไม่เจอชินเฉาใส่ชุดนี่จะไปงานบวชแล้วไอ้
เฮ้ย
ตาเลียสมันเหมือนจะไปขายกล้วยทอด
บริการ ใช่เหรอ
นึกดูว่าที่มันถือเอ้ยมันถือเป็นบาส มันจะไปดัมสเต็ปที่ไหน คือจะไปเล่นบาสแล้วไปเชียร์ไม่ใช่
อันนี้สรุปไม่ได้ support และเสือกเอาของ
เนี่ย
support มา
เนียนเนียนอุ้ยเอาเลือดกูมา
เซ็งมากเลย
เออคือแบบ ถ้ารักมัน support ได้ไง
support โหนะบอกไปเลย
อ่าใช่
ตอนนี้เราเป็นเซรามูน เซรามูนเซรามูน
ไปปกป้องดวงจันทร์
เราจะไปปกป้องดวงจันทร์กัน
อย่าว้าเพลินเหมือนในแชมป์นะว้าเพลินมันดูเอ้ยหมูว้าเพลินจนแม่งกลับบ้านไปเลย คือเครียดเฮ้ยมันจะเอาอ่ะ
ระวังนะ
มันจะเอา จะดึงเรา ดึงเราเหรอ เอาในป้อมสิถ้าแน่จริงบอกเลยไม่กลัว I don't care เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู คอยดูเราเฟิร์สบัตนะหมายถึงเราอะโดน
<laughs> โดน first blood
เราอะโดนโดนโดน first first blood อันไหน อันไหนไม่โดน
ใจเย็น
ใจเย็นนะเจ เข้ามาสิลากเรามาลากเรา มาลากเรา
มาลากเราก็โดดกลับ
ไม่ไม่ ถ้าโดดมันโหลดอยู่ อย่าใช้ใช้ท่าสองครั้ง ไม่โดน ถึงโดนฉันก็หลบได้
รอบนั้นเล่นลักแล้วเจอเรือบองโอ้โหโคตร สบายเลย
เอาละมองอ่ะ
เรือบอง
อ๋อ
เรือบองพุ่งมากด skill แรกหยุด
อ้าว
เอาตายจนได้ โดน first blood แล้ว
คือกำลังหัวเราะอยู่แล้วมีคนตายอ้าวแมงมุม
หืม เอ้า อะไรเนี่ย
แมงมุมตายแล้ว อุ้ย อืม อืม อืม
เอาตายกัน เหมือนตานี้จะแพ้พี่น้อง
แน่ใจเหรอ
หายไม่บอกนะคะ
ขอหายไม่บอกอาค่ะ
โทษโทษ
อุ้ยหายไม่บอก
เดี๋ยว
หายไม่บอกอุ้ยดีดีสเต็ปดีมากเลยตอนนี้
กระโดด
คือสเต็ปดีมากเลยเมื่อกี้ไม่ได้ทำตัวเองนะคือกระโดดถอยหลังไอระยะห่างแล้วปาถ้าอะไรไปเขาเผาแล้วก็ตาย
อืม
เลยเลือดคือเลือดประมาณ แปดสิบกว่า คือดี
คือดี
ดีมากๆ คือเราจะแบกแบกทีมมันใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เราต้องแบกทีม
ดูคนอื่นตายเหลือแต่เราสองคน แบกทีมแป๊บ
เครียดแบบ
นะฮะ ดาเลียสไม่ง ลืมบอกเมื่อกี้ โทษโทษ เสียงโทษแบบ
โทษโทษกินข้าวโพดแป๊บ
พิมพ์ไม่ทันตอนนี้ อ้าวพิมพ์ไม่ทันตอนนี้ อ้าวพิมพ์ไม่ทันตอนนี้ ห้าว โดนตอด อ่ะล่อล่ออีก
มานาหมดละ ไม่
<laughs> กลับกลับป้อม หมดหน้าที่เราแล้วกลับป้อม โทษโทษโทษ โทษโทษโทษโอเค
โอ้เจ็บ
อืม
เจ็ดดึม
อืม อืม อืม
ได้ไหมนะเอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหมได้
คือที่สุดท้ายคือเหลือแค่เราแค่เราอะถ้าเราไม่ได้เอาเราคือเราไม่ได้
อ่า
แล้วมูแมลงก็หายไปตอนไหนไม่รู้คือไม่รู้จริงๆ
หน้ากับบูมแมลงที่หายไป
ยิ่งกว่าเจอยาสุโอะบอกเลย
โอ้เสร็จเลเวลหกแล้วอะ
อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจมันรับมา
เข้ามานี่น่าจะ จี จี ได้
อืมอุ้ยแต่เลียดแต่เลียดแค้นมากวิ่งมาอย่างไว แล้วได้บลูมาด้วยนะ คือเอาไปทำไม เอาไว้ทำไม เดี๋ยวจะออกตรงนี้ ออก อันนี้ก่อน The Black Silver Silver อะไร Silver
แบ็คเคเวอร์
อืม Silver ไอ้ดาบ แดงดำแดงขาวมีเลือดสีดำไม่ใช่ แปลไม่ใช่แปล ดูรูปแล้วก็อ่าน หายหายหาย ลองมาสวัสดีนะกลางอ่ะ
กลางใกล้ตายแล้วเนี่ยเรา ไม่ใช่เขาใกล้ตายเราเนี่ยจะตาย
ตาเราก็ตาย
จี ที เกมมิ่ง
ก็คือหาย หาย หายจริงๆหายจริงๆ
หายไปอยู่นู่นไง ไหวไหมนะ อันติ อันติพาเข้าป้อมอ๋ออันติไปแล้ว
อันติไปแล้ว อันติไปแล้วอันติพามันเข้าป้อมไป แล้วเจ็บเนี่ยเฉยมีอะไรมาก มีอะไรมาก
อยู่เฉยให้พี่ฆ่าเถอะน้อง
เก็บเนียนเก็บเนียนแบบ อุ้ยอุ้ยเอาทีนะยังโดนเลือดเจ็บมาก หายหายหาย
เกือบตาย
เอามินเนี่ยนยืนนิ่งทำไมวะนั่นอ่ะ เดี๋ยวว่าเลยมินเนี่ยนหลุดแล้วเนี่ย
<laughs> มินเนี่ยนมันบั๊กเออช่วงนี้เห็นมินเนี่ยนบั๊กบ่อยมากเลย
อืม คือยืนบัว คือว่ามีอติกดตั้งนานเลยอติไม่มาใช้ไปแล้วเห็นว่าเฮ้ย
ไม่ไป
ไปกดกดอติไม่มี อติไม่มี นะฮะ
ความรู้สึกมันมาใช่ไหม
นะ เดี๋ยวก็ดีตอนนี้เหลือแต่เหลือแต่เจ้าเท่านั้นที่แบกทีม
ยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยเรา
ฆ่าไปสามไม่ได้ฆ่านะรัด
<laughs> ลาทั้งนั้น
ไม่ได้ฆ่ารัด
ลาทั้งนั้น
เดี๋ยวละ หน้าท่าแรกจะลาได้ดีมากเลย
อ้าวป้อมแตกแล้วอะ
โอ้โหดีมากเร็วมาก
ต่อไป ต่อไปก็เลนกลางที่จะแตก
แตกแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็จะแตก
เฮ้ยดูเลือดดิ บนก็ลังกำลังจะแตก
<laughs> ติดอยู่ก็ตาย
โหดหลบอะไรวะเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้โดนหลบอีกอะ เดี๋ยวมันจะมาดึงเรามาดึงเรา แต่เราหลบได้มันเลยดึงไม่ได้ โอ้ยล่างล่างไปไหนแล้วเมื่อกี้ มันเริ่มแก๊งกลางแล้ว เราต้องรีบดันป้อมบน ดันไม่ได้หรอกป้อมยังไม่เคลื่อนที่เลย
ใช่
อุ้ยอุ้ย คือดี โดนสูตรเดิมโดนสูตรเดิมโดนสูตรเดิมมันโดนสูตรสูตรสูตรเดิม
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหม <laughs> ผ่าเข้าป้อมใช่ไหม
ลากกระป้อมแล้วก็อันตีท่าเอ้ยใช้ท่าสองจะตันสองทีซ้อนแล้วมันก็ได้
ลากไก่ไป ลากไก่ไปกินในป้อม
เงอะ อร่อยชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวเลย
ทำไมมิฟาโจนเล่นไม่เก่งเหมือนเราเลยอ่ะ
อุ้ยมันไม่เวลาเดินมาเล่นบาสอ่ะเพิ่งสังเกต
อืม
อุ้ยทำไมหลบไม่ทันเอ้า
อืมโดนอันตีแล้วไปนั้น
พิษอ่ะ อันตีแล้วติดพิษอ่ะ
ติด เลือดไหล
เรื่องอะไรเอื้อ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  เอ้ยอย่าเล่นกำลังหาเล่นคลิปอยู่
ตายนะ
อุ้ย เอ็ดเป็นโคตรเทพ อ้าว เอาจะลงที่เดิมคืออะไร อ้าว เฮ้ยเสร็จดีมากเลยนะ ดูสิสเต็ปดีมากเลยนะฝั่งมัน ไปชมทำไมวะเนี่ย
เซตเล่นโหดอะ
เงียบเฉยๆไม่อะไรมากเงียบ หายหาย เอากระโดดสองทีกำ
ไม่โดนอะ
กำ โอ้ย
<laughs> ต่อต่อเซตเล่น
ตันแค่นี้เลย นี่
จี จี Gaming รอบนี้จะไหวไหมเนี่ย
อืมมันต้องไหวสิถ้าเราแบกกันอยู่สองคน ไม่ <laughs> ไหวปะ ฟอร์จูนก็เล่นไม่เป็น
ว่าโจนมี skin แต่เล่นไม่โหดเลยอะ เหมือนเราเลย
นี่ไม่มี skin นะเนี่ยนี่ถ้ามีขนาดไหนบอกเลย โอ้ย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  ทันมั้งทันมั้ง
ทันไหมเนี่ย ได้ไหม อึดอึดอึดอีกทีเดียวทีเดียว
อีนิดเดียวอะ
ไม่ได้
ทันไม่ทีก็คือกรีดในร้านเกมแต่ชิบหายแล้ว ความหน้าด้านกูมีเต็มเลย
ขับตาโตแป๊บ
ความหน้าด้านคือ คือเมื่อกี้คือจะได้แล้วอะ
เอาเอาเอาเซตเซตเอาเซตให้ได้นะเอาไม่ได้อย่ากลับมา
ไอ้ที่พลาด <laughs> เอาไม่ได้ไปตายซะ
ไม่น่าจะได้จริงๆอ่ะ โอ้ my goodness
อ้าว
เซตเลือดเหลือนิดเดียวอ่ะโดน
ฉันจะทำอะไรของมันวะ
พี่นี่อึ้งไปเลยยง
คือตีนั่นแล้วเห็นแล้วเหนื่อยใจ
ลาด
คือรักคือดี
<laughs> ลาดครับ
จากรักเป็นรักเรียบร้อยเขียนชื่อให้ ชื่อบ่ะ
คิดจะเอา คิดจะเอาป้อมกันบ้างไหมเนี่ย
เออ แต่ว่าแต่เขาเลยเรายังไม่เอาเลย
เนี่ยกำลังตีป้อมอยู่โอ้ย
ดูพ่อไม่เคลื่อนเลยอุ้ยดาเลียสดาเลียส ถอยถอย
ไอ้ ตีฟรี
ไอ้เวียด
ตาย โดน solo queue
เกินไม่เกิน
หรือเปล่า เราจะ solo queue
เงอะ
เอาป้อม ชินเฉามา
หายยังหายยังอยู่ครบไหม
เฉามา
อยู่ครบไหมอยู่ครบไหมสี่คนไหม
ไอ้ยหลายคนจัง
โอเคสี่คนครบใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจะเอาล้อมป้อมบน
อือหือเอาไปเลยเอาไปเลยขึ้นไปแล้วนะเสร็จเสร็จเสร็จเอ้ยมีคนขึ้นไปแล้ว
บอกด้วยนะถ้าหาย หายบอกเลยบอกด้วย
คนขึ้นไปแล้วตัวหนึ่ง มีคนขึ้นไปนั่นไง แตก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 
มันถอยทำไม
ไม่กล้าบวก
อ๋อมันล่อให้งั้นหมดอ่ะ อุ้ยดาเลียสอีดาเลียสมา
ไม่รอด โดนดัง
อ้าวคือเหี้ย
โดนดัง
เกม แบบเธอ
น้ำตาไหลแป๊บ
อย่ามาเล่นบาส ส่วนตอนนี้เริ่มแจกแล้วแจกไปสี่
What
เริ่มเกิดแล้วเกิดไปสี่ สรุปจากคนที่เป็นแบกเกมตอนนี้เป็น
ให้เขาเบรกแล้ว
ถ่ายคลิป นั่นแหละ
ใจเย็นๆ ค่อยๆเล่น
อุ้ย โหดอยู่นะโหดอยู่ อ้าว มึงไม่เอาไอดีก่อนวะไอ้ฟาร์มฟาร์มเหรอวะ ฟาร์มไม่ใช่ฟาร์ม ไปเลย ไอ้หลบได้โหดมาก
อะไรอ่ะ
มันแฟลตโหลดหลบอะไอ้แพดาเมีย
อ๋อ
หลบอันติจิ้นอะ คือโทษนะ ป้อมทีเดียวพัง
อุ้ยเกือบตาย แต่ไม่ตาย
คือทำอะไร
ตีป้อม
คือฉันเนี่ยทำอะไร
แอะ ไม่ตาย
ที่ตาย
โอ้ย โอ้ย เกือบ
คือเผาแล้วเกาะมันเตะนางเงะเลยอะ ไปดูเลือดเลือดเจ้าสิ ลงไปเอาแล้ว
<laughs> เกือบตาย
ลงไปเอาแล้ว
โดน โดนอันติ
อุ้ยมิสฟอร์จูนเกือบตาย
ดูเซต ตาย ตาย โอ้โห ถ้าเหมือนไม่มี damage เลยอ่ะ มิดฟอร์จูนเรา
เอาไม่เยอะคือมาทำไมตอนนี้กลับ
damage อยู่ไหน
อุ้ยคือมาทำไม อย่าดักหน้าเรานะเรา ขนลุกมากเลย
กำลังไป กำลังไป
นี่เกือบตายสีนั่นโดดออกมา
เอ้ย ป้อมอ๋อ
เอาไป
ป้อมบนแตกแล้วเหรอ
ป้อมเราแต่เอา กลัวโดนลากลากแน่นอนเลย อือ อุ้ยถอยถอยอุ้ยถอย
บายบาย
อุ้ยอันติต่อหน้าต่อตาเล่นเป็นไหมวะ อ้าว
ไม่ตาย
คืออันติต่อหน้าต่อตาเลยไอ้อะไรวะ
โอ้ยชินเชามา จี จี Gaming
ดูก่อน ส่วนมากเป็น damage ใช่ไหมเราต้องออกกรอบสะท้อน เราต้องไปหาเจ้า
ข้าจะไปหาเจ้า
คือนี่ป้อมเอาได้แค่ป้อมกลางใช่ไหม
อือฮึ
ไปดูป้อมล่างอุ้ยว้าไปเอาแล้วรักป้อมรักป้อม รักป้อมใช่ไหมเฮ้ยลองมามันมามันมา ทำอะไร
ไม่น่าจะรอดอะ ไม่น่ารอดอะ
คือแบบไปกันเยอะมากตอนนั้น
เดินหลุม
โอ้ยมินเนี่ยน
เป็นแค่เอ ดี จะไปสู้อะไร เอ พี ได้
เออนี่สิมินเนี่ยนมินเนี่ยน วาบ อย่าโผล่มานะปากว่าอย่าโผล่มานะ
นั่นไง บวก ไหวไหมน่ะ เดินล็อก
ไม่ไหว ว่าเอ้ย
ดัง
ตั้ง เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่รอดโดนพิษตาย
อ้าว หายใจไม่ทันใจ
ไม่ทันอะ
คือไม่น่านะไม่น่าชนะ
ยาก
อืม มันกดเวลด้วยไอ้ ชินเสาลองหมิง กับดาเลียส
โอ้ยเอ้ย
ตีต่อหน้าต่อตาอยู่แล้ว
ไม่ไหวอ่ะ
ชู
<laughs> ตายแล้วยังชูได้
คือโชว์
โชว์ มีไว้โชว์
เก็บไว้ทำไมมาดูเวลาสิถ้าตีตรงนั้นนะ ว่าไหม
ไม่ได้อ่ะ ไม่รอดอะ <laughs> จีจี
บอกไหมว่าจะได้ไหม รุแรงแต่ว่าแรงนะ อุ้ยแรงนะ อุ้ยแรงมาก ไม่แรงธรรมดาแรงมาก
ทินเทเมีย
ชมแล้วชมอีกยังจะชมอยู่ ตอนแรกนาบอกจะเกิดนะฟาร์มนี่ไหมว่าไม่ไหวแล้ว
ดีงามครับ ดีงาม
นะจะจะกดเอนั่นไหน
โอ้ย ทำไมน้องไอ้นี่เรามันหลุดจังวะ
เออ ฟาร์ม
ปวดหัวเลย
อาจจะขอฟาร์ม ขอแย่งฟาร์มฟาร์มหลุดอ้าว หรือไม่ต้องขอเอาเลย
ไม่ขอเอาเลย
ตรงนี้ฟาร์มวอลวิกกว่า
ตาย
คือชินเสา
ชินเชาเกิด
ชินเสาไม่โหด ไม่โหดเท่าดาเลียส
ตายซะ ไอ้เหี้ย
โอ้ยเกือบตายติดอะไรอีกติดแป้น เกาะรถอยู่เลยตอนนี้
ก่อแตก
เกาะติดแตกเลยทีเดียวแล้วยก เปลมังกร
มังกือ
ไหวไหมเนี่ยมังกร
โอ้ยโดนอีกแล้วเฮลมี
ไม่ถอยเอามังกร
เฮลเอาวะดิเฮลเอาวะดิเฮลเอาวะดิเฮล
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้องเฮลหรอกเราจะเอามังกร
ไม่ทัน ไม่ทันอะ
ตัวตอนนี้
เอาให้ได้นะ
สาดมากเลย
ถึงก็ต้องกดอันติ
เออ ถอยเถอะถอยเถอะ ถอยเลยถอยเลย ฟ้าไม่สุดสวยอีกสุดสุดสุดสวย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  ยังไม่ต้องมามึงหยุด อ้าวบวกอีกบวกอีกอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะบวกอีก เฮ้ยไอ้โดนล้าจริงเดียวสักตัวคือโดนล้ากันเลยจบ อุ้ยเกาะแตก
เอ้ยโดนเอสเลยเหรอ เยดโด เยดโดเอสโอกินผัก
อ้าวพาไปไหนเนี่ย คือแรงเกินท่าสอง แล้วยืนทำอะไรอยู่นะ
อ๋อกำลังขับรถ
แมงมุมหลุดอีกแล้ว
อืม
ยืนดูยืนเอยยืนดูหญ้าอยู่แล้วหญ้าสวยอยากเข้าอยู่ในหญ้าไม่ใช่
เขากำลังจับปลาอยู่
อืม เอ้ยในหญ้าไม่เป็นปลาลืม น้ำเนียมมาฮอเคดี
รู้สึกเริ่มกลับแล้วนะรู้สึกเริ่ม comeback แล้ว นิดหน่อย
อะไร comeback
comeback อิสราเอล ไม่รู้จัก comeback เหรอ
รู้จักดิกลับมา
อ่า นั่นแหละ
รู้สึกกลับมาแล้วเจ็ดหกเจ็ดดูดิ
อือฮึแล้วครับตอนนี้ฮะทีมสีฟ้าครับรู้สึกว่าจะ comeback มาแล้วฮะแต่ว่าทีมสีแดงฮะ ก็ item นำเป็นอย่างมากนะฮะแต่ตอนเมื่อกี้ครับสีฟ้าทำ ace ได้นะฮะเหมือนจะ เป็นอะไรที่ดี
เหมือนว่า
งามมากครับ
ลัดลัดลัดไม่ทันไอ้บ้า กลับมา กลับมา
Comeback อีกทีเดียว ได้
เนี่ยโดนลัดทันเอ้ยโดนลัดทันลัดทันลัดทัน
โดด เอิม ได้ไหมได้ไหม
เอ้ยบ้ามันลัด
โดนลาด ลาดคืนเอาป้อมเอาป้อมป้อม
ไอเนี่ยคุยกับเอ็ม ลัดไหมไอตอนนี้ไม่ดัง
ดัดมาลัดกลับไม่โกง
นะฮะ ใช่เลย
นะครับ
มันไม่ตอบมันยิงไม่ใช่มันขี้เกียจตอบ
ลาดไป
คือรัดไปตอนแรกคือเข้าใจ รัดกลับนี่คือ
เออโดนเจ็บ
ตัวคนเดียวโอ้ไปคนเดียว
กลับ กลับเลยกลับกลับ
กลับเลยกลับ
กลับโอ้ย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 
ปล่อยเธอไปอย่างที่เป็น
อ้าว ไม่กด skill ไม่ติด <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ติดไอเนี้ยที่เราพิมพ์ไป <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไม skill กดไม่ติด โอ้ยโหดนาโหดครับนาโหด
ถอยถอยดีกว่า
ว่าอยู่ทำไมกด skill กด
งับ
อันนี้ไม่ติด skill ไม่ติด
กลับได้ไหม กดไม่ติดอ่ะจำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ ติดพิมพ์
ป้อมป้อมบน
เออคือ
วาร์ปพัง
คือเอิ่มคือเอิ่มเอิ่มเอิ่ม
คืออะไรเกิดอะไรขึ้น
เอิ่ม เอิ่ม คือ
เกิดอะไร
what happened
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น
กลับบ้านแบบ
เกิดอะไร อ๋อ ติด
นี้เริ่มกลับคำเริ่มกลับมาจริงๆแล้วเพราะว่าสามสองกับยี่สิบสามคือห่างกันสิบไม่ใช่สิ
ห่างกัน หลายตัวอยู่แต่ว่าติดคือ มันติดอยู่อย่างเดียวอะ
ป้อมเรา อะไรอ่ะ
ที่มันไอที่มันนำอะ
อืมใช่ใช่ แต่เดี๋ยวพอเราลุมมันก็จากไอเทมนำเราก็นำมันถ้าเน้นดันป้อมเราก็นะ เข้าใจไหม
อืมฮึ เราต้องหัดดันป้อม
ซ้อมเหมือนหน้าตาคือ แล้วดันป้อม
นี่ไงมีตัวหนึ่ง ว่าไงฮัลโหล ตามดิรออะไร ชีวิต high speed
comeback หรือมึง เฮ้ยเอ้ายิงก็ไม่โดน ดีแล้ว ยา ไม่อยากกันละเอ้า ก็คือเราทำอะไรเราคือเรา ulti ให้เขายิงใช่ไหม
ไม่ <laughs> ulti โดนลัดหมดเลย
เออ ulti แล้วไม่
เมื่อกี้เหมือน ulti ulti <laughs> ไม่มีค่าเลย
ไม่มีค่านะให้เขาได้แต่ทีมก็ชนะนั่นคือสิ่งดีที่เรา
จี จี Gaming อะ
นี่คือ teamwork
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 teamwork teamwork เป็น network เลยทีเดียว แต่อุ้ย แรงมาก อย่าเหยียบกูบอกอย่าเหยียบ ห้ามตัวเองไม่ได้เลย
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง จีด
โดนลัดคือเผาไปแล้ว
ใจเย็นไททาเนีย
คือเผาไปแล้ว ที่รู้คือ
โอ้ยโดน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 
มาแล้วคืออันนี้คือให้ให้คนรอดนะ
ไปไปไปกลับกลับกลับ
เราเราเราจะไม่รอด
กลับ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  ไม่รอดเราก็ไม่รอด
เราจะไม่รอด
เราก็ไม่รอด เฮลเฮลเฮล กูตัวทองแป๊บหนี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 เลยหนีเลยหนีเลย
คือไม่ไม่ มีอะไร
หนีไม่ทัน
คือมันจะเอาไม่ได้
โอ้ย
ภาคมวยเหรอ
พี่แกสดเกิน
รอรอรออุ้ย
บางทีนะ
คิววิ่ง เราซื้อนี่
นี่เราต้องไปตัดคลิปอีกใช่ไหมเนี่ย
ต้องสองมันเกิดแค่เอ็ด
เน็ตกากมากเย้ชนะ
สอง อ่ะเอาไม่ยอม
ชนะ
หมูชนะอีกแล้ว
ได้ไงวะ
คือมันยอมแพ้มากี่ตาแล้วเนี่ย
โอ้โห ปวดหัวเลย
หยิบเล่นเอสเดียวไม่งเลือดรถกระจุย เหมือนตาแรกที่เล่น
เย้เย้เย้ เป็นไง เป็นไง
My God.